ขั้นตอนในการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์นะครับ เพื่อจะใช้ในการแก้ไขภาพกล้องกระพริบนะครับ ให้เราดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของ pixel c c t v dot com ได้เลยนะครับ โดยเข้าไปตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกหลังจากที่เข้ามานะครับ ให้เราไปที่หัวข้อ Support ครับ อ่า แล้วทีนี้ให้เรามาที่ หัวข้อดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ครับ คลิกเข้าไปปั๊บเนี่ยเลื่อนมาด้านล่างครับ ล่างสุดเลยครับ ก็จะมีหัวข้อ Camera Wi-Fi นะครับ ให้เรามาเลือกในหัวข้อ ดาวน์โหลดแก้ไขปัญหากล้องภาพกระพริบนะครับ กดที่ดาวน์โหลดครับ ก็จะมีเด้งขึ้นมาในหน้าของตัวดาวน์โหลดนะครับ ให้กดคำว่าดาวน์โหลดครับ อรอเพื่อให้ขึ้นหน้าในการเซฟนะครับ ให้เราเลือก โฟลเดอร์ที่เป็นแฟลชไดรฟ์นะครับของเรานะครับ เลือกแล้วก็ทำการเซฟนะครับตัว เฟิร์มแวร์ตัวนี้ลงไปได้เลยครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราให้เรามาเช็คนะครับ ตัวเฟิร์มแวร์นะครับว่าอยู่ในแฟลชไดรฟ์แล้วหรือเปล่านะครับ ตัวเฟิร์มแวร์จะต้องอยู่ในรูปแบบที่ อยู่ในแฟลชไดรฟ์เลยนะครับ ไม่มีการซ้อนโฟลเดอร์อื่น หรือไม่มีไฟล์อื่นนะครับ ให้มีเฉพาะไฟล์ .rom ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ถือว่าเสร็จสิ้นครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดตัวเฟิร์มแวร์นะครับ แก้ไขอาการภาพกล้องกระพริบนะครับ ดาวน์โหลดลงในแฟลชไดรฟ์จากทางเว็บ Pixel แล้วนะครับ ให้เราถอดจากคอมพิวเตอร์มานะครับ แล้วก็ มาเสียบที่หลังเครื่องบันทึกนะครับ เมื่อเราเสียบแฟลชไดรฟ์หลังเครื่องบันทึกแล้วนะครับ ให้เราคลิกขวาครับ แล้วก็ไปที่ System Setup ครับ ตัวเครื่องบันทึก Default จะไม่มี Password นะครับ กด Rename นะครับ เพื่อทำการจำ Password นะครับ กดโอเคครับ แล้วก็ มาที่ Channel Setup ครับ มาที่หัวข้อ ไอ พี ซี Upgrade ครับ รอสักครู่นะครับ ตัว กล้องก็จะเด้งเวอร์ชันขึ้นมาพร้อมกับจำนวนตัวกล้องนะครับ ให้เราเลือกกล้องที่เราต้องการจะอัปเดตนะครับ ถ้ากรณีเราอัปเดตทั้งหมดก็กด All ได้เลยครับ แล้วก็กด Start ครับ กด Set เพื่อทำการอัปเดตครับ ขั้นตอนนี้หลังจากนี้ให้รอประมาณ ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวกล้องก็จะทำการ รีบูตขึ้นมาใหม่ แล้วก็ภาพกระพริบนั้นก็จะหายไปครับ รอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตัว ระบบก็จะ ทุกกล้องทุกตัวก็จะ subset นะครับให้เรากดโอเคได้เลยครับ ถ้าเด้งหน้านี้มาให้กด exit ครับ เมื่อเรากดโอเคแล้วรอนะครับ ให้กล้องทำการ เริ่มระบบขึ้นมาใหม่นะครับในขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาสักประมาณ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาทีนะครับ ตัวกล้องก็จะเริ่มทยอยดับแล้วติดขึ้นมานะครับ พร้อมกับทำการคำนวณค่าแสงใหม่นะครับ แล้วก็รอให้ตัวกล้องนั้นวิ่งตัวเลขหรือว่าวิ่งวันเวลาปกติครับ อ่าเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็คือกล้องสามารถใช้งานได้ แล้วก็ไม่มีแสงหรือภาพกระพริบแล้วนะครับ ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการอัปเกรดครับ